กลับบ้านแล้วจ้า โอ้โห หนึ่งดอก เอาไว้ดีกว่า อู้ หัก หนึ่งดอกนะจ๊ะ สองดอก สามดอกนะจ๊ะ สี่ดอกนะจ๊ะ ตรงนี้ก็มีนะจ๊ะ ห้าดอกนะจ๊ะ หกดอกนะจ๊ะ แล้วก็เจ็ดดอกนะจ๊ะ โอ้ หัก เอาตัวนี้แหละ อะกุย
พอแล้วค่ะ นั่นๆๆ
สุดยอดไหมจ๊ะ น้องเอื้อจ๋า ดูนี่จ้า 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 สบายแล้ววันนี้ ได้แล้วครับ สวัสดีครับ เอฟซี พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาหาเห็ดระโงกนะครับ ได้ยินข่าวเห็ดระโงกออกหลายๆ ครับ อยู่ในภูนี่ล่ะนะครับ เห็ดระโงกสิเป็นแนวใด มันสิอยู่จั่งใดครับ ก็ตามมาเบิ่งเลยครับ เบิ่งแหน่ พี่ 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 ตัวยายมาเบิ่งแหน่ เห็ดระโงกนะ
นี่
โอ้โห โอ้โห ดู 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 ดูครับ ดู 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 อ๋อ ตัว เอามาขายบ่ยาย
บ่ขาย หากิน
โอ้โห มาแต่บ้านใดนี่นะ
บ้านหนองหอยนี่แหละ
หนองหอยกระโปะใหญ่เฮานี่
จ้า
ถ่ายป้าด้วยลูก
โอ้ย มาจาก อย่าถ่ายเบิ่งในเฮือนะ
โอ้ย สุดยอด สุดยอด ข้อยอยากเห็นอยู่ มันออกแนวใดอยู่นี่เห็ดน่ะ ไป
โอ้ย เจ้าบ่เห็นหรอก มันป่า
บ่
ป่าหลาย
แสดงว่าออกอยู่บ่นะมื้อนี้ก็ได้
ออกอยู่ มันหัก
หายาก
อยากหายาก มันป่าหก
เดี๋ยวเราจะหาดูให้ เดี๋ยวให้ดูสักดอกหนึ่ง มา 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 นี่เห็ดอะไร นี่เห็ดอะไร ถามใจเห็ดอะไร เห็ดผึ้งนะครับ โอ้โห เห็ดผึ้ง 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 พุ้นน่ะ กะจีกะเจ พุ้นน่ะ ดอกนี้ โอ้โห จ้า เห็ดผึ้งจิกนะจ้า
ดอกจิบปี้เดียวก็มีนะพ่อ
ดอกมันกำลังออกเอื้อนี่
พ่อ ดอกจิบปี้เดียวก็มีนี่
มันดอกน้อยก็ไม่เอา โอ้โห อันนี้เห็ดอะไรวะ เห็ดปวกหรือเปล่า เห็ดก็หลายนะครับ หาเบิ่งก่อน โอเค ลูกดับ โอ้โห โอ้โห เจอแล้วครับ เห็ดระโงก นี่คือเห็ดระโงก เห็ดระโงก โศกโงก เสกเงก งามจังเลย เห็ดระโงกเหลืองครับ เห็ดระโงก เห็ดระโงก เหลืองเหลือง เหลืองก็เหลือง เหลือง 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 เหลืองนะจ๊ะ ไม่มีอะไรมา เดี๋ยวจะเอาไปปิ้ง สวยงามไหมครับ สวยงามไหมครับ หนึ่งดอก เอาไว้อย่างนี้ สองดอกมันจะอยู่เป็นหมู่นะครับ สองดอกละเอาไว้อย่างนี้ เอาขี้ดินออกซะก่อนมันสิ วันนี้เราจะได้ไปป่นแล้ว ป่นแล้วก็ป่นเห็ดระโงก โงก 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 ฮ่าฮ่า กลับไปก่อนลูก หาอีกก่อน โอ้ เห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง มาเบิ่งแน่พี่ จักรู จักรู เห็ดระโงกขาวขาว โอ้ ไข่มันเลย โอ้โห เป็นไข่เลยครับ เอฟซี ยังไม่แก่เลย นี่ไงครับ ไข่เห็ดระโงกขาว สวยงาม จะเอาไปป่น ได้แล้วจ้าวันนี้ โอ้โห เห็ดระโงกเหลืองเจอแล้วครับ เป็นจุ้มเป็นโงนเลย อะคุย อะยะ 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 นี่นะครับ นี่ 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 โอ้โห ทีนี้พอเลย พอได้ตำเลยนะ พอได้ป่นเลย นี่ไง เห็ดระโงกเหลืองๆ โอ้โห เป็นไข่ ไข่ก็เอานะ ตามมาครับ ตามมา โอ้ย เจออีกแล้ว สองสามดอกนะ โอ้ย นี่ไง นี่คือเห็ดระโงกครับ เห็ดระโงกนะครับ
มีมดเจาะด้วย
นี่เห็ดระโงก
กำลังเป็นไข่อยู่เลย
นะครับ นี่ โอ้โห สุดยอด ตามมาแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว แป๊บเดียว เราก็จะ โอ้ย อันนี้ไม่ใช่หิน
อ๋อ ถ้ามันมีฮากมันสิเกิดอยู่ได้
แป๊บเดียว แป๊บเดียว โอ้ นี่ นี่ โอ้ ดอกนี้ใครเหยียบมันวะ
เขามี
โอ้ นี่ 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 ไข่ขาว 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 เฮ้ ไข่ขาวขาว
แล้วก็อยู่
โอ้ย ดอกนี้ก็ใครเหยียบมันเนี่ย โอ้ย เอา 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 หายาก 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 โอ้โห
เป็นชั่วโมงก็จะเจอนะ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ย สุดยอด
เริ่มแล้ว
ก็เจออีกแล้วนะจ๊ะ เห็ดระโงก โอ้โห นี่ ดงเห็ดระโงกจริงๆ โอ้โห ดู ดู ดูครับ เอฟซี ได้เยอะแล้ว ได้เยอะแล้ว น่าจะพอแล้ว กลับไปปิ้งป่นแล้ว ก็มาทางนี้อีกแล้วนะจ๊ะ อะไรเนี่ย นี่ อุ้ย อุ้ย เห็นไหม เอ้ย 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 พี่ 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 โอ้ย บาดนี้ พอแล้วจ้า อู้ ตัวนี้ก็มี พอแล้วจ้า ทีนี้นะ พอแล้วจ้า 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 กลับบ้านแล้วจ้า โอ้โห หนึ่งดอก เอาดีกว่า อู้ หัก หนึ่งดอกนะจ๊ะ สองดอก สามดอกนะจ๊ะ สี่ดอกนะจ๊ะ ตรงนี้ก็มีนะจ๊ะ ห้าดอกนะจ๊ะ หกดอกนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็เจ็ดดอกนะจ๊ะ โอ้ หัก เอาตัวนี้แหละ อ่ะ กุ้ย
พอแล้วค่ะ มันนั่นๆ เดี๋ยว
สุดยอดไหมจ๊ะ น้องเอื้อจ๋า ดูนี่จ้า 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 สบายแล้ววันนี้ ได้แล้วครับ 200 นะครับ วันนี้ก็ประมาณ 200 บาทนะครับ หากินหาอยู่ตามธรรมชาติ เป็นได้ครับ สำหรับมื้อนี้กะเอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ นี่เห็ดอะไร นี่เห็ดอะไร ถามใจเห็ดอะไร เห็ดผึ้งนะครับ โอ้โห เห็ดผึ้ง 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 โอ้น่ะ กระจีกระเจย โอ้น่ะ ดอกนี้ โอ้โห จ้า เห็ดผึ้งจิกนะจ้า
ดอกจิบปี้เดียวก็มีนะพ่อ
ดอกมันกำลังออกเอื้อนี่
พ่อ ดอกจิบปี้เดียวก็มีนี่
มันดอกน้อยก็ไม่เอา โอ้โห อันนี้เห็ดอะไรวะ เห็ดปวกหรือเปล่า เห็ดระโงก โอ้โห เห็ดระโงกขาวหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยก็ใช่นะจ๊ะ โอ้ โชคดีแล้วฮะ เอื้อเอ้ย ใส่ถุง กะกะกะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปสักหน่อย ดับซะก่อน